อ้าว ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพร เช้าวันพฤหัสบดีที่ 19 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 วันแรม 2 ค่ำ เดือน 10 เอา ตั้งใจกรวดน้ำรับพร อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง ฝนคือรินมายับมาย้ายเลยบ่ได้ พายุจะเข้าแล้วนะ เป่งเป่งน้ำออกไปเด้อ พายุสิมาแล้ว 20 22 23 เต็มเต็ม บ่ต้องใส่แล้ว บาดรออีกสองลูก 26 กับ 27 อีกลูกหนึ่ง ไล่กันได้ลูกนี่ ดึงกันเลยเด้ เอา กรวดน้ำรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลั Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ na tiṭṭhāmi, navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ bhante āvucāhaṃ
Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยมเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ